การเลื่อน SL ไม่ใช่ทางออกเมื่อเราเทรดผิดทาง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Channel นะคะ ในวันนี้เมย์จะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์การเทรดของเมย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วจะบอกว่าในตลอดระยะเวลาที่เมย์เทรดมานะคะ ในช่วงแรกไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนนะคะ แต่ทำยังไงล่ะเมย์ถึงกลับมาเทรดได้เหมือนเดิมนะคะ มีพี่ๆใน community ของเมย์เนี่ยก็ request กันมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของเมย์เนี่ยทุกคนคล้ายกับใครหลายๆคน แล้วก็เหมือนเมย์เนี่ยนะคะ ไปนั่งอยู่ข้างๆกับพี่ๆทุกคนเลย ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วงแรกอย่างที่บอกค่ะ ตลอดทางที่เมย์เทรดมาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ในช่วงแรกที่เมย์เทรด เมย์เริ่มต้นด้วยทุน 1,000 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ แต่ในทุน 1,000 เหรียญอันนั้นนะคะ ไม่ได้อยู่กับเมย์มาจนถึงทุกวันนี้นะ แต่ตอนนั้นนะคะเมย์เทรดด้วยการที่เมย์เนี่ยไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเลยนะคะ ไม่ได้มีความรู้เลย ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะคะ แต่เทรดเพราะเมย์เนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เทรดเหมือนกันนะคะ เมย์ก็เลยเอ้ย เห็นเพื่อนเทรดนะคะ เราก็เลยเริ่มที่จะอยากเทรด แล้วก็เข้ามาเทรดในตลาดนี้ โดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนเลยนะ คนรอบตัวของเมย์นะคะ เมย์ไม่เคยทักถามใครเลยว่าตลาดนี้เป็นยังไง เทรดแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่เคยเลย หลังจากที่เมย์เติมพอร์ตแล้วเรียบร้อยเนี่ยทุกคนสิ่งแรกที่เมย์ทำนะคะ จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพื่อนเมย์เนี่ยก็มีส่งนะคะคลิปวิดีโอในการเรียนการสอนเนี่ยมาให้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือคลิปยาวมากนะคะแล้วมีหลายคลิปมากๆ ด้วยความที่เราเข้ามาเทรดในตลาดนี้เนาะความอยากแล้วอะทุกคนคือมันอยากมากๆแล้ว เราก็อยากที่จะกดเทรดเลยนะคะ อยากกดตรงนั้นเลย อยากกดเลย อยากทำกำไรเลยนะคะ เมย์ก็เอ้ย ตอนนั้นก็มีแบบมีกลุ่มมีอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ เมย์ก็เลยเลือกที่จะเฮ้ยไหนลองกดตามซินะคะ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยไม้แรกของเมย์เนี่ยทุกคนคือมัน fulfill มากเพราะมันบวกค่ะ เมย์เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำทุกคนว่า lot size คืออะไรนะคะ การตั้ง SL คืออะไร การนับจุดคืออะไร การ MM คืออะไร คือไม่รู้เลยนะคะ สักอย่างเดียว แต่พอเทรดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ก็เจอกับเหตุการณ์นะคะ ที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่เมย์เนี่ยไม่คิดว่าในยุคสมัยนี้นะคะ เราจะเจอเหตุการณ์นี้อยู่ก็คือสงครามนั่นเองนะคะ ซึ่งในช่วงสภาวะสงครามเนี่ยทุกคนแน่นอนเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เลือกที่จะซื้อทองนะคะเพราะว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยถูกไหมนะคะ เราก็เลือกที่จะลงทุนนะคะในตลาดนี้ ในนักลงทุนหลายๆคนนะคะ ก็มองเหมือนกันเลยนะคะ คือยังไงก็ต้องลงทุนทองแน่นอนนะคะ ซื้อทองเก็บไว้ใช่ไหมนะคะ กองทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็กว้านซื้อทองกันเข้าไปนะคะทำให้ราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยสูงมากๆนะคะ แล้วณตอนนั้นเนี่ยเมย์ทำอย่างไรบ้าง แน่นอนเลยนะคะ ก็เหมือนใครหลายๆคนเลยนะคะ ก็คือเติมพอร์ตช้อนไม้นะคะ เพราะเมย์เนี่ยคือเป็นเหมือนพี่ๆหลายๆคนเลยนะคะ ทั้งแบบ เอ้ยเลื่อน SL ทั้งไม่ตั้ง SL เพราะเมย์คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะกลับมานะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เราเนี่ยนะคะเสียสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตนะคะหรือว่าสุขภาพของเราจริงๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เราเนี่ยนะคะมีการเติมพอร์ตถือทนถือลากเนี่ยทุกคน เราเนี่ยมีสภาวะเครียดแน่นอนนะคะ ก็คือของเมย์เนี่ยคือนอนไม่ได้เลยนะคะ ตื่นตอนกลางคืนตลอดเลยนะคะทำให้ตอนนั้นเนี่ยเสียสุขภาพมากๆนะคะ เพราะเรานอนดึกตลอด แล้วก็เสียสุขภาพจิตด้วยนะคะ ใครเข้ามายุ่งเนี่ยโหเอาแล้วนะคะ เริ่มหงุดหงิด เริ่มไม่ joy ละ แต่เชื่อไหมทุกคนว่าเป็นเหมือนกันนะคะ ณ ตอนนั้นเนี่ยเป็นการเกิดสงครามครั้งแรกนะคะ ซึ่งมีใครหลายๆคนนะคะที่โดนเหมือนเมย์เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เทรดตามแผนเนาะนะคะ เหมือนเมย์แบบเน้นว่าเอ้ยน่าจะเดี๋ยวก็กลับมาละนะคะ มันจะไปจบที่ตรงไหนล่ะ มันคงไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกคน ณ ตอนนั้นเนี่ยเชื่อไหมจากจุดเริ่มต้นนะคะ อย่างที่เมย์บอกคือพอร์ต1,000เหรียญใช่ไหม เมย์เติมพอร์ตไปนะคะ น่าจะจาก1,000เหรียญนะคะ ก็คือเป็น 10,000 เหรียญ คือเติมเลี้ยงนะคะ เติมไปเยอะมากๆ จนเมย์เนี่ยนะคะ เงินหมดบัญชีเลยทุกคน คือมันยากที่จะกลับมาแล้วนะคะ เมย์เติมไปจนหมดบัญชีเลย ในวันนั้นนะคะ เมย์บอกเลยว่า คือทั้งเครียดทั้งเสียใจ แล้วก็เราไม่รู้เราจะต้องทำยังไงต่อละนะคะ ถ้าวันนั้นเนี่ยเมย์ไม่ได้มีที่บ้านนะคะ เมย์ก็คงไม่รู้ว่าเราจะไปนอนที่ไหนดี เราจะทำยังไงดีนะคะ แต่ใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างที่จะนานนะคะ ในการที่เมย์จะกลับมาแล้วก็เทรดได้แบบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละทุกคนคือแต่ละคนนะคะมีทุนที่ไม่เท่ากันเนาะนะคะ ตอนนั้นบางคนอาจจะเทรดเสียมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตัดภาพมาที่ในณปัจจุบันนะคะ ในณปัจจุบันนะคะ อย่างล่าสุดทองมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ หลักหมื่นจุดเหมือนกันนะคะ มีการปรับขึ้นไปหมื่นจุด ลงหมื่นจุดใช่ไหมนะคะ สวิงอยู่ประมาณนี้นะคะ คือเยอะมากๆ ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะ ใช้คำว่าเลื่อน SL ไปเรื่อยๆ ก็มี ช้อนไม้ไปเรื่อยๆ ก็มีนะคะ เทรดแบบไม่ยอมก็มีเหมือนกันนะคะคำถามคือเราเนี่ยเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมนะคะว่าเราเนี่ยจะไปยอมที่ตรงไหนดี จุดไหนล่ะที่เราคิดจะคัดออเดอร์แล้ว ไม่มีถูกไหมตอนแรกเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราอ่ะคงคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวมันกลับมาเนี่ยนะคะประมาณสัก ดาวๆประมาณสัก1,000จุด เดี๋ยวเราจะ cut ออเดอร์ละ แต่ถ้ามันไม่กลับมาล่ะทุกคน ถ้ามันเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆล่ะ มันลงทีหมื่นจุดขึ้นทีหมื่นจุด เราจะต้องเติมพอร์ตเท่าไหร่ล่ะ ช้อนไม้อีกกี่ไม้ล่ะ มันถึงจะ cover ที่ผ่านมา แต่เมย์บอกเลยนะว่าการเลื่อน SL เนี่ยนะคะไม่ใช่ทางออกจริงๆนะคะ แล้วการที่เราลบ SL ออก ก็ยิ่งไม่ใช่ทางออกเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราเนี่ยตั้ง SL อ่ะทุกคนมันเป็นการที่เราโฟกัสว่าเราเนี่ยจะเทรดตามแผนนี้เท่านั้น ซึ่ง SL เนี่ยเวลาเราตั้งกันนะ ส่วนใหญ่นะคะเอา max สุดเลยนะ เต็มที่ก็ไม่เกิน1,000จุด นะคะ ซึ่งถ้าเราเทรดจบไปแล้วนะคะ เราแพ้ไปแล้ว เราก็แค่ทำแผนใหม่เท่านั้นเอง นะคะ เราแค่ไปหาเทรดในจุดเข้าอื่นๆนะคะ ดูในแผนอื่นๆ แค่นั้นเองว่าเราเนี่ยจะเข้าเทรดตรงไหนดีนะคะ เราถึงจะ กลับมาได้ แต่ถ้าเราปล่อยลากไปเรื่อยๆ จาก 1,000 จุดเป็นหลักหมื่นจุดล่ะ เราจะต้องใช้เวลาในการตามเก็บกลับมาทั้งหมดเนี้ย นานแค่ไหน เมย์บอกเลยนะคะว่านานแน่นอนและนานกว่าตอนเราเทรดเดิมๆเทรดปกติอีก เพราะสภาพจิตใจเรามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เราจะเกิดความกลัว เราจะไม่อยากที่จะออก lot size เท่าเดิมนะคะ คือมันจะมีความรู้สึกที่เข้ามาเนี่ยทุกคน2อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลย เราจะรู้สึกกลัวค่ะ เราจะไม่กล้าที่จะออก lot size เท่าเดิม จากที่แต่ก่อนอาจจะเคยออก 0.1 0.5 ในวันที่เรากลับมาเนี่ยทุกคน เราอาจจะออกได้แค่ 0.01 หรือ 0.02 เชื่อไหมคะ ออกเท่านี้เรายังมีความรู้สึกกลัวเลย เพราะเรากลัวว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เรากลัวว่ามันจะเสียอีก เราจะรู้สึกกระวนกระวายนะคะ ทุกครั้งที่ออเดอร์มีการวิ่งขึ้นวิ่งลง กับความรู้สึกที่2ค่ะ คือรู้สึกหงุดหงิด หงุดหงิดอะไรนะคะ หงุดหงิดตรงที่ว่าด้วยความที่เราไม่สามารถออก lot size ได้เท่าเดิม เราจะรู้สึกว่าโห กว่าเราจะเก็บได้นะคะ มันช่างนานเหลือเกิน อย่างของเมย์เนี่ยทุกคนแต่ก่อนนะคะ ถ้าตอนที่ แบบ ในช่วงที่ก่อนที่เมย์จะพอร์ตแตกนะกัน เมย์ออกหลอตเนี่ย 0.1 นะคะ ออกชิลมากเลย แต่ออก 0.1 เนี่ยคือออกหลายไม้นะทุกคนไม่ได้ออกแค่ไม้เดียวนะคะ ออกหลายไม้มากๆ แล้วเวลาเก็บเนี่ยคือใช้เวลาครึ่งวันเท่านั้นนะคะ ในการที่เมย์จะเก็บ100 200เหรียญต่อวัน คือทำกำไรได้ชิลมากๆเลย นะคะ แต่พอหลังจากเมย์ผ่านเหตุการณ์นั้นมาเนี่ย เมย์ออกได้แค่ 0.01 ทุกคน เพราะว่าเมย์ไม่มีทุนแล้วนะคะ อย่างที่บอกคือเมย์เทรดจนเงินเมย์หมดบัญชีไปแล้ว เมย์เลยต้องไปทำงานเพื่อเก็บเงินมาใหม่ นะคะ แล้วเมย์ก็กด เทรดได้แค่ 0.01 0.02 เมย์กดได้แค่นั้นนะคะ แต่เวลาเรากดเทรดได้แค่เนี้ยทุกคน พอวิ่งไป100จุดนะสำหรับ 0.01 นะ100จุดคือ 1 เหรียญ กับแต่ก่อนนะคะที่เราออกได้ 0.1 วิ่ง100จุดเท่ากับ 10 เหรียญ มันต่างกันมากๆนะคะ มันต่างกันมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเมย์จะเก็บนะคะ ให้ได้ 100 เหรียญต่อวันเหมือนแต่ก่อนเนี่ย มันยากมาก เรากลับรู้สึกหงุดหงิดนะคะ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ นะคะ แต่ถามว่าแล้วเราเนี่ย จะทำยังไงได้บ้าง นะคะ จะทำยังไงได้บ้างที่เราเนี่ยจะออก lot size ได้เท่าเดิมนะคะ เมย์บอกเลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่มีทุนเยอะ นะคะ ใครที่มีทุนเยอะอยู่แล้วนะ ตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าหมดตัวเหมือนเมย์ก็ได้นะคะ เราอาจจะเติมกลับมาได้เท่าเดิม แล้วเทรดได้ด้วย lot size เท่าเดิมก็ได้ นะคะ แต่ มันก็จะมาพร้อมกับความกลัวอยู่ดี ต่อให้เราออก lot size ได้เท่าเดิม หรือใครที่เป็นเหมือนเมย์เนี่ยนะคะ ก็คือเติมพอร์ตน้อยลงนะคะ หรือว่าแบบเงินไม่พอละ เราเทรดได้แค่นี้ ออกหลอตได้แค่นี้ นะคะ สิ่งที่เราทำได้ทุกคนมันคือการที่เราจะต้องมาฝึกในเรื่องของวินัยใหม่นะคะ ซึ่งมันไม่มีอะไรเยียวยาเราได้หรอกทุกคนนอกจากเวลา นะคะ การที่เราให้เวลากับมันเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการรักษาแผลนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเป็นแผลเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะรักษาแผลนั้นเนี่ยนะคะ ด้วยคำว่าเวลา นะคะ แต่เราเนี่ยจะไม่สร้างบาดแผลใหม่ เพราะว่าถ้าในวันนี้นะคะ ใครที่กำลังเจอปัญหาตรงนี้อยู่เนี่ย เมย์แนะนำเลยนะ เราต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่ นะคะ กลับมาเรียนรู้ใหม่ กลับมาฝึกใหม่นะคะ เชื่อไหมทุกคนว่าถ้าเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันจะดีขึ้นเอง ในช่วงแรกนะคะ เมย์บอกเลยว่ามันยากเสมอ มันยากในเรื่องของจิตใจ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแล้วเนี่ยว่าสุดท้าย เราก็ยังจะเทรดในตลาดนี้เหมือนเดิม สุดท้ายนะคะ เราก็เลือกที่จะกลับมาเทรดอยู่ดี เมย์แนะนำเลยนะคะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝน ในเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เราคนเดียวหรอกนะคะ ที่เจอ ตัวเมย์เองนะคะ หรือแม้กระทั่งพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกัน เพียงแต่เราแค่ไม่เคยนั่งแบบไม่เคยมานั่งพูดกันนะคะ ว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะ เราเคยเจอแบบนี้มาอะไรยังไง นะคะ ต่างคนต่างเคยมีบาดแผลกันมาทั้งนั้นทุกคน แต่ว่าทำไมนะคะเมย์ถึงเลือกที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังทำไมเมย์ถึงเลือกที่จะสอนทุกคนนะคะเมย์จะสอนทุกคนตลอดนะคะว่าอย่าลืมนะคะที่จะ MM นะอย่าลืมที่จะ manage พอร์ตตัวเองด้วยนะถ้าตามเป้าแล้วอย่าลืมถอนด้วยนะ เพราะว่าเมย์เนี่ยไม่อยากให้ทุกคนนะคะต้องมีบาดแผลเหมือนเมย์นะคะต้องมีบาดแผลเหมือนกับพี่ๆบางท่านนะคะเหมือนกับใครหลายๆคนที่เคยเจอมานะคะในวันนี้นะคะถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มต้นที่จะเทรดนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษาก่อนนะคะศึกษาก่อนฝึกฝนก่อนนะคะในช่วงแรกที่เราเทรดไม่ต้องรีบร้อนหรอก นะคะช่วงแรกที่เราเทรดเมย์รู้แหละว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ใหม่ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าสนุกจังเลยนะคะเทรดแบบเดียวได้เงินเยอะมากนะคะ เราจะยังไม่ได้มีความรู้สึกกลัวเพราะเรายังไม่เคยโดน นะคะแต่เมย์ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องโดนนะ <laughs> นะคะไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องโดนนะคะในวันที่เราเรียนรู้แล้วในวันที่เราฝึกฝนแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราอาจจะเจอบ้างนะคะคือมันมีแหละที่เราอาจจะต้อง SL มันมีแหละที่มันผิดแผนนะคะซึ่งตัวเมย์เองเนี่ยทุกคนขนาดเมย์เทรดมาแล้วสักระยะหนึ่งเมย์ก็มีนะคะที่โดน SL เหมือนทุกคนเลยนะคะโดน SL มีบ้างที่ผิดแผนแบบไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ก็มีเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าด้วยความที่การที่มันผิดแผนหรือว่ามัน SL เนี่ยทุกคนทุกอย่างมันถูก control นะคะด้วยแผนของเราที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนั่นก็คือการที่โอเค ยอมรับ ก็คือยอมรับแล้วก็ยอมที่จะให้โดน SL ตามแผน เราก็แค่ไปทำแผนใหม่เท่านั้นเองนะคะมันไม่ได้มีอะไรยากเลยทุกคน แล้วในวันที่เราเริ่มที่จะฝึกฝนแล้วเนี่ย ตลอดทางนะคะที่ทุกคน ร่วมเทรดมาด้วยกันนะคะหรือว่าใครที่ ติดตามกันมาอยู่แล้วเนาะนะคะไม่อยากให้มันเป็นแค่ บาดแผลที่เราสะดุดล้ม แต่ไม่ได้ล้มจนถึงว่าเราไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ นะคะนี่เลยทำให้เมย์เนี่ยย้ำเตือนกับทุกคนเสมอมานะคะแล้วก็เน้นว่าต้องทำตามแผนเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยเมย์ก็อยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่า พี่ๆแต่ละคนเนี่ยนะคะที่เข้ามาเทรดด้วยกันหรือใครที่ติดตามเมย์ก็ตามเนี่ยนะคะเมย์อยากให้ทุกคนได้เปิดใจในการเรียนรู้จริงๆนะคะเพราะว่าการที่เรา สูญเสียหรือการที่เราพอร์ตเราเสียหายเยอะเนี่ยนะคะมันมาจากความไม่รู้ เราจะเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า อารมณ์หรือจิตวิทยาการเทรดเนี่ยเอาไปเลย 90% อีก 10% มาจากเทคนิค แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคด้วย เราฝึกฝนมัน 10% นี้แหละนะคะ จะเป็นตัวควบคุม 90% ที่เหลือ ให้มันดีมากยิ่งขึ้น เราจะเทรดแล้วเราจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเลื่อน SL นะคะทุกคน การเทรดตามแผนดีที่สุด สำหรับในวันนี้เนี่ยใครที่ฟังมาจนจบแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะคะ หรือว่าใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้กันได้ ส่วนใครที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจพี่ๆนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเมย์ด้วย แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เมย์จะนำเทคนิคอะไรนะคะ หรือว่านำความรู้อะไรมาฝากพี่ๆทุกคนอีกบ้างนะคะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ